5 คำถามที่พบบ่อยเกี่ยวกับวีเนียร์ในช่วงนี้มีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ หมอบิวตี้ทันตแพทย์หญิงสุพิชญาธนสารไพบูลย์ค่ะ หลังรื้อนะคะวีเนียร์แบบฉีดวัสดุที่ใช้ทำจะเป็นวัสดุอุดฟัน ถ้าคนไข้สามารถดูแลฟันได้เป็นอย่างดี มาพบทันตแพทย์ทุก 6 เดือน เวลารื้อออกมาเนี่ยฟันก็จะเป็นปกติดีค่ะ สามารถทำได้ค่ะ แต่ว่าเวลาที่เลือกสีวีเนียร์เราจะเลือกให้สีเหมือนกับฟันข้างเคียงเพราะถ้าต้องการที่จะเปลี่ยนรูปทรงฟันข้างเคียง หรือว่าสีของฟันข้างเคียงร่วมด้วยเนี่ยแนะนำให้ทำเท่าที่ยิ้มเห็นจะดีกว่าค่ะ วัสดุของวีเนียร์2ชนิดนี้จะไม่เหมือนกันนะคะวีเนียร์แบบฉีดเนี่ยจะวัสดุเดียวกับวัสดุอุดฟัน ในขณะที่วีเนียร์แบบเซรามิกเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นกระเบื้องนะคะ ความแข็งแรงของตัววัสดุจะแตกต่างกัน ไม่แนะนำให้ทำร่วมกันค่ะ ควรเคลียร์ก่อนมากๆค่ะ ก่อนหน้าความสวยงามสิ่งที่สำคัญกว่าคือสุขภาพช่องปากของคนไข้ ถ้ามีฟันผุมีหินปูนเนี่ยก็ควรจะเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ อันนี้ก็คือจะขึ้นอยู่กับความชอบของคนไข้นะคะ character ส่วนตัวของคนไข้ แต่งหน้าเป็นประจำทำงานออกกล้อง หมอแนะนำให้เลือกเป็นสีที่ขาวสว่างนะคะ จะขึ้นกล้องมากกว่า แต่ถ้าเกิดคนไข้เป็นสายธรรมชาติ แนะนำให้เลือกเป็นสีที่ธรรมชาติจะเข้ากับบุคลิกกับของคนไข้มากกว่าค่ะ และนี่ก็เป็นคำถามที่พบบ่อยในช่วงนี้นะคะ หากคนไข้ท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถฝากไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ